สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ ไม่มีงาน <laughs> แต่เพื่อนมาครับวันนี้ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่คลิปการกินอาหารนะครับเห็นหลายช่องแล้วทำคนก็ดูเอ๊ะเราก็นึกในใจนะว่ามันจะมาดูคนกินอาหารกันทำไมวะถูกไหม วันนี้เราก็เลยไปสรรหานะครับของกินเพี้ยนๆมานั่นก็คือ มาม่าเผ็ดนะครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่เผ็ดธรรมดาแบบไอ้มาม่าเกาหลีนะอันนี้เผ็ดแบบทรมานเลยเว้ย
ขึ้นคำเตือนไปด้วยอันตราย
มันขึ้นคำเตือนไปเลยนะครับว่า อันนี้มาม่านี้นะสีดำเนี่ยมันบอกว่าเป็นมาม่าไว้กินแห้งนะครับแล้วก็มีระดับความเผ็ดด้วยนะฮะ มีสเกลพลังบอกด้วยนะครับว่า เผ็ดธรรมดามาอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะฮะแต่ว่าไอเนี่ยมันได้พลังถึง1 ล้านเลยนะฮะ <laughs> มันเขียนไว้ในรูปเลยเนี่ยมันมีพลังถึง1 ล้านเลยว่าความเผ็ดเนี่ย
พลังมากถึง1 ล้านเลยเหรอ
ใช่แล้วก็มีคำเตือนนะบูมคำเตือนคือเราต้องทำให้มันแห้งและกินนะฮะตัวนี้มันมีคำเตือนบอกด้วยนะครับอย่างที่สองคือเอาชีวิตรอด มันบอกว่ากินปั๊บให้เอาชีวิตรอดพี่
ชีวิตรอดเลย
เนี่ยมันเขียนจริงๆไม่ได้ล้อเล่น
อันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
อันที่สอง มันบอกว่ากินเสร็จแล้วให้เอาชีวิตรอดดูอย่างที่สามคืออย่าลืมถ่ายวิดีโอหน้าตัวเองไว้ด้วยน่ก็นี่อาจจะเป็นครั้งเดียวของคุณที่ได้กินอันนี้ ประมาณนั้นก็คือมันทำมาไว้เพื่อทดลองอยากลองอะไรอย่างนี้นะฮะ
ฆ่าได้ถูกกฎหมาย
ซึ่งอันนี้นะผมแนะนำน้องๆนะครับที่ไม่กินเผ็ดหรือว่าน้องอยากจะแกล้งเพื่อนหรือว่าอยากจะลองอะไรอย่างนี้อย่าไปลองนะครับเพราะว่า
ห้ามห้าม
บางคนเขากินเผ็ดไม่ได้เลยแบบไอ้บอยใช่ไหมไอ้บอยกินเผ็ดไม่ได้เลยนะครับ
ใช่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 ห้ามทำ ไม่ได้ อันอันตรายนะ
อันตรายนะฮะอันนี้ห้ามเอาไปเล่นเด็ดขาดนะครับ
ใช่ คือ ต้องแยกกับพริกขี้หนูก่อนนะไอเนี่ยเผ็ดกว่าพริกขี้หนูไม่รู้กี่เท่าเลยนะเป็นเท่าเท่า
มันชื่อว่า Ghost Pepper นะครับ
แต่ก็ได้เป็นชื่อเผ็ดพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ
อันนี้ถือว่าไม่ใช่ของเอาไว้แกล้งเพื่อนนะฮะอันนี้คือต้องแบบสมัครใจยอมนะครับ สำหรับคนที่กินเผ็ดได้อยู่แล้วโอเคสำหรับวันนี้คำเตือนบอกไปแล้วนะครับว่าน้องๆหนูๆอย่าเอาไปลองเล่นนะฮะ
ทำยังกับกูสมัครใจลอง
<laughs> เอาล่ะอันนี้พวกนี้จะเป็น รสธรรมดาใช่ไหมอ๋อนี่เป็นเผ็ดระดับนี่
500,000
350,000อันนี้ 350,000อันที่สองนะฮะชื่อว่า
350,000
Orange อะไรไม่รู้ Habanero นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนกันนะครับแต่คนละรสเท่านั้นนะฮะอันนี้เผ็ดระดับ2นะครับส่วนนี้นี่จะเป็นคล้ายๆมันฝรั่งสีดำเลยนะ มันแผ่นมันสีดำเลยอะ
มึงอยากจะกินร่างฝึกกับเจ้าพิภพหรือไคโอเคนปะ
<laughs> มึงอยากได้สเกลพลังระดับไหนก่อนนะ
1 ล้านไปเลย
เอา 1 ล้าน
1 ล้านไปเลย
เอา 1 ล้าน เอาไปหยิบมารู้ๆกันอยู่ใช่ไหมว่าจะกินมาม่ามันต้องทำให้มันสุกก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมน้ำร้อนมาเลยพี่ถามจริงเคยกินพริกเผ็ดที่สุดขนาดไหน
อ่า ที่สุดในชีวิตเลยใช่ไหมคือส้มตำพริก10 เม็ดแค่นั้นแหละ
ส้มตำพริก10 เม็ด
ไม่เคยกินอะไรที่แบบ เออ
ของกูเป็นแกงพริกเทียมของสุราษฎร์
ของบูมเป็นอะไรนะ
แกงพริกเทียมแกงใต้ เผ็ดมาก
อ๋อมันคือแกงใต้ใช่ไหมกูไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ใช่ใช่ มันคือแกงพริกเทียมของใต้แกงพริกเทียมมันเผ็ดทำเผ็ดได้อร่อยมากแล้วก็เผ็ดมาก
อร่อยแสดงว่าก็ยังกินได้อยู่ถูกป่ะ
ก็อร่อยแต่เผ็ดไง
อร่อยแต่เผ็ดแต่อันนี้
<laughs> อันนี้จะเผ็ดอย่างเดียวป่ะเนี่ย
<laughs> อันนี้น่าจะเป็น
<laughs> ดู
แม่
<laughs> ไอ้เส้นยังสีด
เออสีดำเลย
อะไรนะ
ำ <laughs> สีดำอย่างนั้นเหรอ
อ๋อนี่มีเส้นบอก
มีบอกได้เหรอ
นี่มีเส้นบอกว่าให้เรา
ให้ใส่ระดับน้ำไปเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่า
อ๋อเครื่องมันคืออันนี้ใช่ไหมมีอย่างเดียวใช่ป่ะเช็คเลยใช่ไหม
ใช่เครื่องมันคืออะไร คือมีอย่างเดียวคือเราเทพออันนี้มันนั้นเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเราก็เอาน้ำออกใช่แล้วก็
เทน้ำออก
เทนั้นแล้วก็กินได้เลย
อ่าฮะ
แล้วก็ปิด
ในสเกลพลังนี่มึงรู้บอกว่าพริกขี้หนูไทยนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่บูม
ไม่กี่หมื่นไม่กี่แสนต้นๆเออ
หมื่นหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหม
หลักหมื่นเองเว้ย
มันมีมาก
ต้น
กว่านั้นอีกเหรอ
อันนี้ไข่โอเคน10 เท่าเลยนะ
ร่างกายเราไม่ไหวเลยอะ
เพราะฉะนั้นเวลากินนี่เราจะแค่กินแบบคำเล็กๆพอโอเคป่ะ
โอเค
พี่กินเผ็ดได้อยู่ใช่ไหม
กินได้ลองดูได้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาชีวิตรอดได้ไหม
โอเค
ไม่รู้ว่าจะขนาดไหนใช่ไหมไม่เคยกินนี่เออ
เออไม่เคยกินอะไรที่แบบเผ็ดสุดขั้วเลยไง
มัน มีคำเตือนอย่างอื่นอีกไหมคือมันตกแต่งมาแบบไม่ได้มาเพื่อคนกินจริงๆอะ
ใช่มัน
นะ
มาเพื่อฆ่าตั้ง
ทำให้ใครกินวะ
มันมาเพื่อแบบให้คนลองของครั้งเดียวแล้วก็จบอะเหมือนผลิตมาเพื่อสนองนีดอะไรประมาณนั้นอะ
ไม่น่าจะขายดีนะ
<laughs> ไม่น่าจะขายดีอะเอาละครับคุณผู้ชมครับทีนี้สีดำได้แล้วนะครับได้เวลาเทน้ำออก
เอามา
น้ำนี่มันไม่ได้ผสมพริกมาใช่ไหมไม่ใช่เป็นพริกในเส้นใช่ไหม
ไม่รู้กูไม่รู้
ไม่รู้เลย
เพิ่งกินครั้งแรกเนี่ย
ลองเทน้ำมาดู
ไม่ต้องมีพริกในเส้นหรอกมั้งกูว่าจริงๆนะ
นั่นแหละสิมันน่าจะใส่มาในซองเครื่องปรุงก็แหละ
อันเดียวก็พอแล้ว
<laughs>
เหลือแหล่แล้ว เอาล่ะ
เอาละทุกคนเข้าสู่ช่วง
ช่วงนี้ไง
<laughs> อยู่ดีๆไม่ว่าดีหาเรื่องตายอีกแล้วเป็นไง
อื้อหือกลิ่นมาเลยอ่ะ
<laughs> กินเบ็ดมันขึ้นเลยใช่ไหม ยืดเลย
แล้วก็บี้ใส่ตา มันออกแบบไม่เข้าตาเลยวะ
ไอ้นี่มันมีแว่นนะโมไอ้ยาผีหลบเลยเหี้ยหน้าหนีนะเหี้ยถ้าพริกนี่เข้าตานะมึงตายตายกูว่าตายแน่นอนอ่ะ ไอ้เหี้ยดำดำน้ำดำตาเสือดาว
แค่เห็นว่าจะระเบิดแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยกูว่าไปหาอะไรที่แบบมันแก้เผ็ดมาดีกว่าไหม
น้ำไง
<laughs> มาม่าน้ำเนี่ย
น้ำเปล่าไง
น้ำซุปไงมีน้ำซุปอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไปเอาไปดิ โอ้
โอเคเดี๋ยวเอาน้ำมาให้
ไปเอาน้ำมา
กินถั่วไหมถั่วมันกินถั่วมัน
<laughs> ถอยยังทันนะตอนเนี้ย
แต่ถอย
แต่บูมบอกไม่ถอยแล้วเอาละครับวันนี้เรามีอุปกรณ์ดับร้อนมาอันนี้ไม่เกี่ยวกับสปอนเซอร์นะไม่เกี่ยวไม่มีใครจ่ายแต่กินปกติอยู่แล้วอันนี้นะครับก็
มันน่าจะช่วยได้
น่าจะช่วยได้ เอาละพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เฮ้ยขอดมกลิ่นกันได้ไหมขอดม
อ่ะซืดเลย
นี่นะฮะ
ขึ้นหูขึ้นหู
เฮ้ยมันกลิ่นมันคล้ายๆมาม่าเผ็ดอยู่
ใช่มันคล้ายมาม่า
คล้ายๆมาม่าเผ็ดของซัมยังอ่ะรู้จักป่ะของเกาหลีที่มันมีชีสอ่ะ
อืมอืม
ยังเป็นระดับนั้นอยู่แต่ไม่รู้ว่ากินเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง ลองดูสิ
บูมลองก่อนเลย
สเกลพลัง1 ล้านนะ
เชฟบูม
<laughs> มึงกิน300,000อาจจะไม่รู้สึกแล้วอ่ะ
เชฟบูมแล้วเหรอกินแล้วครับ โอ้โหเผ็ดทันทีเลยอ่ะ
โอ้โหมันคือเข้าไปปั๊บเผ็ดเลย
โอ้โหเผ็ดทันทีเลยอ่ะ อุ้ยพอ โอ้โหเผ็ดมากเลยเชี่ย
กูไม่เคยเห็นบูมมัน action อย่างนี้เลยนะไอพีเดี๋ยว
อ่ะแค่นี้นะ
เฮ้ยจากใจ
อะไร
ปกติไอ้บูมมันกินเผ็ดมาเยอะแล้วนะมันลองมาทุกอย่างแล้วกูไม่เคยเห็นมัน action อย่างนี้ปกติคือมันจะบอกว่า ก็เผ็ดก็เผ็ดเพราะบูมเป็นคนใต้ใช่ไหม
กินดู
จะลองอีกคำเหรอ เบิ้ลเหรอ
โอ้เบิ้ลเนี่ย
โอ้เผ็ดจริงถ้ากินคำใหญ่ๆอุ้ยตาย
ตายใช่ไหม
อู้
คำเตือนแน่ทุกคนอันนี้
อู้จริงโอ้
บูมไม่ acting นะอะไรที่แบบบูมคิดว่าเผ็ด
ออกแล้วเนี่ยปะเก็นแตกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คือ
ออกแล้วเนี่ย อ่ะกินดูฮึบ เผ็ดเลย
โอ้โห
กินปุ๊บเผ็ดเลย
โอ้โห
โอ้โห
เนาะ
มันขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
เออกินปุ๊บมัน เผ็ดเต็มปากเลยอ่ะ
ความเผ็ดมันติดเส้นมาเลยอ่ะ
ติดเส้นนั่นดีดฟัน
มันดีดฟันเลยอ่ะ
โอ้โห
มันเป็นมันๆนะเนี่ยลองดูปากของพี่อ่ะมันเหมือนมีเขาเรียกว่าพริกเผาเหมือนมีพริกเผามาติดด้วย
กูกินไปสองคำ
มันเผ็ดก่อนสัมผัสของเส้นจะติดลิ้นติดฟันอีกเว้ย
เออ
หรือมันเผ็ดนำมาก่อนเลยอ่ะ
ทีนี้ไม่สลับไว้กินเล่นนะครับ
ไม่ตลกเลยอ่ะ
ไม่ตลก
ไม่ตลกเลย
หมดถ้วยกูตาบอดแน่เหี้ยกูว่า
เออใช่คำเตือนนะครับอันนี้ผมบอกเลยคำเตือนนะทุกคน Ghost Pepper นะครับมีฝรั่ง เนี่ยมีฝรั่งเคยเอาไปแกล้งเพื่อนนะครับกินเข้าไปเต็มๆแล้วก็หูดับตาบอด
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเผ็ดมากนะฮะทุกคนจำไว้นะครับอย่าไปกินเล่นนะครับ
แคปไซตินในพริกทำให้ตาบอดได้
พริกทำให้ตาบอดหูดับนะฮะเพราะฉะนั้น ระวังในเรื่องการลองนิดนึงถ้าใครจะลอง
โอ้เอาเรื่องเว้ย
ใช่ไหม
โอ้เผ็ดเลยอ่ะโอ้เหมือนกูกินแกงพริกเทียมประมาณ 3-4 จานนะตอนเนี้ย
แค่คำเดียวนะ
แต่แค่ ลองดูดิ
โอ้ยพี่ ให้กูจริงๆเหรอ
นิดเดียว
ดิดดิงใช่ไหมได้
เผ็ดเลย
ได้ ไอ้มึง
เอาจริงเหรอเจม
ไอ้คำมันน่าจะ
มึงอย่าหล่อจริงๆไม่หล่อเจม
นี่พอป่าวะเมื่อกี้พีมึงกินเยอะขนาดนี้ป่ะ
ประมาณนี้แหละ
กูกินประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ใช่ไหม
พอได้ลิ้มรสไง
โอเคนะครับคุณผู้ชมครับ
เออพอได้ลิ้มรสไม่ทรมาน ไม่ทรมานเท่าไหร่
มาเลย หนึ่งสองสามมาเลย <laughs> ทันทีเลยเว้ย มันเผาไหม้เลยอ่ะ
โอ้โหเนี่ยคือปกติเนี่ยจุดสัมผัสความเผ็ดของคนเนี่ยสักจุดหนึ่งอะ
ใช่
แต่นี่คือโดนตรงไหนมันเผ็ดเลยนะครับ
มันจะค่อยๆมาความเผ็ดอ่ะจริงๆนะ
มันไม่ปกติมันจะค่อยๆมาใช่ไหมแต่นี่มันมาเลย โดนตรงไหนในปากมันเหมือนเผาไหม้เลยเนี่ย
ระวังหน้ามืดนะ
อย่าพี่อย่ากินเถอะจริงๆนี่มันจะลองอีก
ลองอีก
โอ้โห
เดี๋ยวมีถั่วอีกนะ
<laughs> โอ้ติดปากเลยอะ
กินเข้าไปสองคำมากินแตกเลย
<laughs> เน่ามืดเลยดำสมชื่อ มืดเลยนะ
ไม่ต้องหมดกล่องหรอกจริงๆนะ
พอทิ้งเถอะ
นั่นเลย ทิ้งเลยใช่ไหม
ทิ้งเถอะ <laughs> ทิ้งเถอะ
โอ้เวลาเผ็ดคนที่กินเผ็ดอะอย่างของกูเนี่ยเดี๋ยวหน้ากูก็แดงละ เดี๋ยวหน้ากูจะแดงเดี๋ยวกูจะหน้าค้ำเลย
กูหน้าดำแล้วเนี่ย
หน้าดำเลยหยินหยางเลย
เริ่มไม่สนุก <laughs> ยินหยางลอง 350,000 เลย เตือนเผ็ดเอาล้างปากกันไหมกลัวปากนะ
นี่น้ำซุปไงมีแบบมีน้ำซุปอ่ะ
อ๋อได้
น้ำซุป
เออ นี่ไงน้ำซุปอันนี้
น้ำซุปอันนี้น้ำซุปอันนี้
โอ้ยจะเลียปากเลยนะเนี่ย เลียปากแล้วแบบ
ใช่ไหม ความเผ็ดกลับมาอีก
ไม่ถ้าเลียปากมันแบบมันทรมานอ่ะ
อ๋อมัน
ปากจะบวมอ่ะ
ว่ะ ปกติไอ้บูมมันไม่อย่างนี้จริงๆไหม อันนี้นี่คือแบบ
จะ
<laughs> อันนี้ไม่หาจริงนะครับ
มันไม่ใช่จุดที่แบบว่าไม่ทำในอาหารไทยไงเข้าใจป่ะ โอ้โหมึงให้น้ำดำ
<laughs> มันไม่ใช่แค่อาหารไทยไหมบูม นี่คือจุดพริกที่มันไม่ควรจะอยู่บนโลก <laughs> เอาไว้กินแล้ว
โอ้
จริงมันไม่พริกที่เอาไว้กินแล้วเว้ยเนี่ยน้ำตากูไหลแล้วเนี่ย
ทำมาขายใครอ่ะ
ทำมาลองของไง
แบ็กกินไหมลูก <laughs> อาจจะเป็นการฆ่าหมาก็ได้นะ
ไม่ให้บอยกินบอยตายเลยนะตายเลยคำแรก
โอ้ย
คำเดียวระเบิดตายเลยเว้ย
ไอ้บอยมันแค่พริกไทยมันก็เผ็ดแล้ว
มันกินพริกที่ติดอยู่บนในนั้นอ่ะ
เฮ้ยพริกไทยเว้ยแค่พริกไทยเลย
ที่ติด เนี่ยพริก KFC อ่ะ KFC เปล่าๆอ่ะ
มันยังตายเลยเว้ยบอยอ่ะไม่ได้เว้ยนี่เหงื่อออกมายังไม่หยุดเลยเนี่ย
ไว้พี่ซดน้ำเถอะ
<laughs>
เดี๋ยวกูซดตาม ให้มึงเปิดเมื่อกี้กูเปิดแล้ว
เฮ้ยขอดูเลยดิ
โอ้แต่มันร้อนอยู่นะ
ขอดูเลย
อ่ะเดี๋ยวมาสดร้อนๆ
ความร้อนบวกความเผ็ดตายนะ
ไอ้นี่มัน อันนี้มีกลิ่นส้มๆมีกลิ่นเปรี้ยวๆมาด้วยนะ
หอมดี นะครับซดน้ำซุปหน่อยครับน้ำซุปนะครับ
น้ำซุป 350,000
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
กูใช้ได้อยู่ละ
<laughs> กินถือว่ากำลังกินได้หรือว่า
ค่าพลังต่ำ
โอ้ เวลาโดนน้ำอ่ะพวกพริกพวกนี้มันจะ drop ลงเว้ย
อ๋อ
พวกนี้กินได้ พวกนี้อร่อยนะเนี่ย
อร่อยอ่ะ <laughs> วีลองดิ ดูซิว่าหน้ารสอะไรนะรสกิมจิรสชาติกลิ่นก็แค่แกงส้ม
ไม่คล้ายแกงส้มหรอกกูว่า
ไม่คล้ายอ่ะ
ไม่คล้าย <laughs> แกงส้มทำอย่างนี้ขายไม่ออกกินอย่างนี้ อันนี้กินได้
จะ
ไม่มัน drop ลงเพราะว่าปากเราแตะไอ้นี่ไปแล้วเว้ย
อ๋อ
ใช่มัน drop ลงมัน
ใช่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 
drop ลง
มัน drop ลงเพราะเรา <laughs> เราสัมผัส1 ล้านเลย
เราสัมผัสพลัง1 ล้านไปแล้วเว้ยสัมผัสได้แค่ความร้อนของน้ำซุปแค่นั้นเอง
อ่ะ
อันนี้กินได้พอกินอันนี้มาแล้ว
เออใช่กินนี้หมดแล้วกินอันนี้อร่อยเลยอร่อยเฉยเลยเว้ยไม่รู้สึกเผ็ดเลยแต่ว่าไอเนี่ยมันเผ็ดอยู่แล้วใน
เหรอ
ใช่ใช่เหมือนเรากินอะไร
ปาก
มันทำให้เราชาไปแล้วปะเหมือนของจีนนะเคยกินหม่าล่าไหม
เหมือนกิน จริงๆไม่ต้องหม่าล่าหรอกเว้ย เรากินแกงเผ็ดๆมา
อ่ะ
แล้วเราไปกินพวกมัสมั่นอ่ะเราก็จะไม่เผ็ดแล้วเว้ย
อ๋
ถูกป่ะ
มันเผ็ดกว่าเยอะมากๆเลย
อ มันเพราะมันเผ็ดกว่าเยอะใช่ปะ3 เท่าเลยนะ3 ล้านกับล้านนึงอ่ะ
ใช่
แต่ที่กูกินได้
เออ
300,000 300,000
อันนี้กินได้สบายนะ
เออ300,000เออ300,000
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อันนั้นเหมือนมาม่าเผ็ดที่แบบกินได้ตามปกติ
โอ้ขอร้อง
โอ้ come on come on เบิร์ด
อะไร โอ้จี
โอ้มาแมน
<laughs> มาแม่อะไรครับทีนี้มันฝรั่งทอดกรอบรส1 ล้าน damage
ต้องลองพร้อมกันนะ
เอางั้นเหรอเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน
เขากินด้วยละเมียดละไม
โอเค
เฮ้ยทั้งแผ่นมาเลยดิ
ก็ทั้งแผ่นไง
เฮ้ย
ก็ทั้งแผ่นละเมียดละไม
เอาเลย เป็นไงมันฝรั่ง
ว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดนะ
ทำไมไม่เผ็ดวะ
ไม่เผ็ดเหรอ
เราไปซัดบอสใหญ่แล้วไง
เหรออันนี้ไม่เผ็ดเหรอ
เราไปซัดบอสใหญ่มาแล้วอ่ะ ลองชิมดูดิ
ขอกินหน่อยนะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ทำไมไม่เผ็ดวะ
หรือพริกมันอยู่ข้างล่างไปแล้ววะ
ว่ามันเผ็ดแหละแต่ เผ็ดนะ ว่ามันเผ็ดแหละ
มันเผ็ดอะ
เผ็ดแต่เราไปตีบอสมาแล้วไง นี่ลูกน้องมันกากหมดเลยเนี่ย
มันเหมือนมันเป็นพริกแห้งอ่ะเข้าใจป่ะอันนี้มันเป็นพริกเผาคุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะพริกเผามันจะอยู่นาน มันจะมีน้ำมันนะมันอยู่นานเว้ยมันจะชานานมาก แต่ไอ้มันฝรั่งนี่คือ อยู่ในเลเวลที่ทานได้
หรือเปล่า
หรืออาจจะกินไปเรื่อยแล้วอาจจะแบบลงกระเพาะไปเลยก็ได้นะมันต้องระวังนะ
ไม่เผ็ดนั้นเนี่ยกูเอาข้างปากเคี้ยวข้างปากที่ไม่โดนเนี่ย
แต่ตอนนี้กูไม่เผ็ดละ
ไม่เผ็ดเลยใช่ไหม
อืม
อ่ะลองกลับไปกินอันนี้อีกครั้ง
นี่ทดสอบนะอย่าทำตามนะ
อ่ะ ทดสอบยังไง โอ้เยอะ
ก็กินไง
หรือมันลิ้นเราชาลิ้นเราได้มาแล้ววะ
ทำไมกูไม่เป็นไรวะ
เอ้า ลิ้นพังกัน3 คน
เอ้า ต้มยำกุ้ง
น้ำกุ้งแม่
ทำไม ไม่เผ็ดเลย
แล้วทำไมกูไม่เป็นไรอ่ะถึงกูเหงื่อแตก กูไม่เป็นไรแล้วเนี่ย
ไม่เผ็ดแล้วอะไม่รู้สึกอะไรเลยเว้ย
อ๋อเหรอ
อ๋อมันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบเหรอ
เออ
ไม่ได้อารมณ์เจ้าบูม
มึงดูหน้ากูไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรเลย
มึงดูหน้าบูมก่อน
ไอ้ผมขอโทษกูไม่ได้มองเลย
มึงไม่ดูหน้าบูมเลยเหรอ
กูก็เหงื่อออกแล้วแต่ตอนนี้กูไม่รู้สึกเผ็ดแล้วเว้ย
ไม่เลยรู้สึกลองถอดแว่นใหม่อ่ะถอดแว่น แล้วหันไปหาพี
ทำไมอ่ะ
เหมือนมึงจะตายแล้ว
กูไม่ตายกูไม่ตาย
มึงโซมแล้วเว้ย
กูไม่ตายเอ้า
ไม่มันมึงถอดแว่นมาเห็นโซมก็มึงโซมเลยนะ
กินแล้วคิดฮอดคนอื่นเลย
คือตอนแรกอะมันเผ็ดเพราะว่าลิ้นเราอะไม่ได้กินเผ็ดเออแต่พอกินอันเนี้ยแล้วไปกินอันนู้นอีกแล้วก็กินไอ้นี่อีกอะทีนี้มันไม่เผ็ดแล้วเว้ย
ไม่ได้สัมผัสความ มันไปมั่วหมดใช่ไหม
แต่พอล้างปากอะเผ็ดชิบหายเลย
อ๋อต้องล้างปากอ่ะลอง
ต้องล้างปากอะ
เลย
โอ้พอล้าง
ลอง
โอ้อาจจะเป็นที่น้ำมันไง ไอเนี้ยกูรู้ละ น้ำมันพริกอะมันหายไปแต่มันเหลือน้ำมันแบบเคลือบลิ้นไว้เข้าใจปะ มันเหลือน้ำมันเคลือบลิ้นไว้ไม่ให้มึงเผ็ด <laughs> มันเหลือ
แต่มาแดกน้ำแล้วเผ็ด
กูรู้ละ น้ำมันมันเคลือบลิ้นมึงอยู่ น้ำมันมันเคลือบลิ้นอยู่มันทำให้เราไม่รู้สึกเผ็ด ไอ้เหี้ยไอ้บุ๋มไม่ไหวแล้ว
ไปเอาน้ำแข็งก่อน
กูมาเหงื่อ
ไม่ไหวแล้ว ไปแล้วอะ โอ้ย เหี้ยไปบอยบูม
ไม่สนุกเลย
ไม่สนุกเลย
ก็กินไปเยอะด้วยนะ
หลังจากที่เราพิสูจน์มาแล้วนะครับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่อยากแกล้งเพื่อนเน้นอีกทีนะเน้นอีกทีเนาะ นะน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากลองของหรือว่าไม่กินเผ็ด หรือว่าอยากแกล้งเพื่อนอย่าไปเล่นนะครับ
ไม่ตลกเลยอ่ะ
ยี่ห้อนี้นะไม่ใช่ของเกาหลีนะคุณผู้ชมอันนี้ของมาเลเซียตอนนี้บูมนี่กินน้ำแข็งละ
ใช่เพราะมันจะมีบางคนนะกินแบบไอพี่จะเป็นคนที่กินแล้วเหงื่อไม่ออกเว้ย
อ๋อ
มันมีเพื่อนกูก็มีกินเผ็ดเหงื่อไม่ออกแต่
แต่เผ็ดใช่ไหมแต่เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดมากทรมานแต่เหงื่อไม่ออก
รู้สึกเผ็ดนะ
กับกูอ่ะจะไปกินคนกินเผ็ดแล้วเหงื่อจะออกเว้ยคือตอนนี้ไม่ได้เผ็ดแล้วแต่มันเหมือนไฟเผาอยู่เลยเว้ย
เออมันร้อนปากมาก
มันแสบอ่ะมันแสบตอนนี้มันไม่เป็นเผ็ดมันแสบ
มันแสบตอนนี้เหมือนไฟเผาเลยคือมันเป็นการเผ็ดที่แบบมันไม่ใช่กินส้มตำอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะ
เออ
อันนี้มันแบบมันเป็นการเผาไหม้ของเคมีมากๆอ่ะ
อ๋อ
เคมีมันเผาไหม้ปากเว้ย
โอ้ย
เหมือนกินน้ำยาอะไรสักอย่างเลยบ้วนน้ำยาอะไรสักอย่างแล้วถุยทิ้งอ่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ
อันตราย
อันตรายนะครับเน้นย้ำอีกทีว่าอันตรายนะครับอย่าไปลองถ้าใครกินเผ็ดได้ก็ลองก่อนใครกินไม่ได้ก็อย่าลองนะครับสำหรับนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับมาแบบทรมานนะตอนแรกก็ดีดา <laughs> นี้ก็จบแบบไม่ค่อยสวยอะไร
กูคิดไปแล้วว่ากูเคยกินเยลลี่
ไอ้เหี้ยฟ้าผ่า เมื่อกี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า
ครับ